ของทาง คลิปทางช่องพวกผมนะครับ
ใช่
ค่ะ
เลี้ยงแล้วไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้ว อ่ะแล้วจะไปขายใครล่ะ
ปล่อย
ใช่
ครับ
นี่คือปัญหาหลักที่คนไม่
ของ
ใช่
กล้าทำใช่
เกษตรกรที่จะเจอสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้อยู่กับช่องพี่เชี่ยวการเกษตรนะครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้มาดูงานที่อำเภอกุดลังนะครับ เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับ ด้วงสาคูนะครับ พอดีเห็นน้องเขาเปิดฟาร์มใหม่นะครับ และตอนนี้เขามีประชุมกันนะครับน้องคุณหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ วันนี้ก็
ได้รับเกียรติจากอาจารย์ค่ะวันนี้จะมาให้ความรู้ค่ะว่าก่อนที่จะมาทำด้วงสาคูเป็นมายังไงให้อาจารย์เล่าประวัตินิดนึงค่ะ
ได้ ครับ
เชิญอาจารย์แนะนำตัวได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกสิณพจน์พอทับทิมนะครับ ก่อนที่จะเป็นเกษตรกรตรงนี้นะฮะคือทำงานโรงแรมมาก่อน นะครับก็อยู่ในวงการโรงแรมมา30กว่าปี นะฮะก่อนหน้านี้ก็ ทำงานโรงแรมแล้วก็มีเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับการโรงแรมด้านภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วก็ช่วงประมาณสัก5 ปีก่อนนะฮะ คิดว่าจะเกษียณตัวเองเนี่ยก่อนเกษียณตัวเองก็ทำยังไงดีก็ เข้าหาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ในเศรษฐกิจพอเพียงก็เลี้ยงมาตลอดกุ้งหอยปูปลานะลองมาหมด ทีนี้ว่าเผอิญว่าเราเข้าถึงคำว่าพอไม่เป็นคือหมายว่าเราสะกดคำว่าพอไม่ได้จุดตรงไหนที่ว่าด้วยความคงขี้เกียจนะเนาะ
ครับ
หาอะไรทำที่มันลงทุนน้อยแล้วก็ได้ผลเร็ว
อืม ครับ
ก็มา
อ๋อค่ะ
จบอยู่ที่ด้วงสาคู
ด้วงสาคู
ใช่ด้วงสาคู
ค่ะ
ก็เลยเกษียณจากงานตอนอายุ50ตอนนี้ก็เลี้ยงมา5
ค่ะ
ปีแล้วจากประสบการณ์
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็มีฟาร์มอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะฮะเปิดศูนย์การเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ชื่อฟาร์มว่าชื่อศูนย์การเรียนรู้พอทับทิมฟาร์ม
ครับ
ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงสาคูนะฮะ
ค่ะ
ตลอดจนการแนะนำการตลาด
ค่ะ
การตลาดตอนนี้ก็เผอิญว่าผมก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชและแมลงของจังหวัดสระบุรี
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ก็ได้รับเกียรติให้มา ไปบรรยายตามที่ต่างๆเกี่ยวกับด้วงสาคู
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ที่สิทธินนท์ฟาร์มปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะด้วย
ฟาร์ม
สภาวะทางเศรษฐกิจนะเราทราบกันอยู่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของโรคโควิด
ครับ
มีปัญหาเยอะมากก็เลยมาแนะนำเกษตรกรที่สนใจนะฮะ
อืม
ที่จะมีรายได้เสริมขึ้นมานะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้เสริมนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ด้วงสาคูเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปดูแลให้อาหารเขาตลอดทั้งวัน
อ๋อเลี้ยงง่าย
ใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงง่ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แค่ดูแลว่าคือ ก่อนที่จะเลี้ยงก็แนะนำเกษตรกรว่าจะต้องรู้จักวงจรชีวิตเขา
อ๋อ
ว่ามีกี่มีอะไรบ้างมีกี่วงจรมีช่วงไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแนะนำว่าการเลี้ยงการลงทุนนะฮะ
ค่ะ
แนะนำเรื่องการลงทุนแนะนำการเลี้ยงตลอดจนเราแนะนำเรื่องการตลาดด้วยเลี้ยงแล้ว
อ๋อ อ๋อเลี้ยงแล้วขาย
เลี้ยงแล้วมัน
ขายที่ไหน
ได้
ใช่
ส่งยังไง
อ๋อค่ะ
อ๋อนี่ดีเลยครับเข้าประเด็นของทาง
ค่ะ
คลิปทางช่องพวกผมนะครับ
ใช่
ค่ะ
เลี้ยงแล้วไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้ว อ่ะแล้วจะไปขายใครล่ะ
ปล่อย
ใช่
อ่าครับ
นี่คือปัญหาหลักที่คนไม่
ของ
ใช่
กล้าทำใช
เกษตรกรที่จะเจอ
่
ใช่
อ่า
เพราะว่าใช่
ถ้ามีคนแนะนำเนาะ
ค่ะ
ก็ดีครับ
ค่ะวันนี้
เพราะว่าด้วงสาคูมันเป็นอาหารที่ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อรับประทานได้ทุกวันถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ด้วยราคาและด้วย
วิธีการเลี้ยง
วิธีการเลี้ยงแล้วก็เป็นอะไรที่ยังไม่แพร่หลาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
มาแนะนำดูตรงนี้นะฮะคำว่าเลี้ยงง่ายคืออะไร
ค่ะ
แค่มีกระมังหนึ่งชุดกระมังเบอร์ 50
อ๋อ
ครับ
มีฝาปิด
ค่ะ ค่ะ
นะเราหาสาคูมาใส่
ครับ
ค่ะ
ให้คร่าวๆนะเอามะพร้าวโรย
ครับ
ค่ะ
เอาพ่อพันธุ์ใส่ปิดฝา
อ๋อ
แค่นี้ภายใน35วันเราก็ได้ผลผลิตแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
ใช้เวลาน้อยด้วย
ใช้เวลาน้อย 35 วัน
35 วันก็รับตังค์
ทำรับตังค์แค่นี้เองนะฮะ
อ๋อค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังตกงานเนาะค่ะ
<laughs>
ครับ
ก็คือหนึ่งขั้นตอนไม่ยุ่งยากแค่มีกะละมังก็เลี้ยงได้
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ หลายท่านคงรอติดตามแล้วแหละ
เดี๋ยว อ่า ครับ
ค่ะ
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยว
ต่อเลยค่ะอาจารย์
เราจะเข้าไปดูวิธีการเลี้ยงนะอาจารย์เนาะ
ไปดูที่ว่าเขา วิธีการเลี้ยงมีอะไรบ้างทำกันอย่างไรบางท่าน
ครับ
ค่ะ
อาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นเคยรับรู้มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเลยว่าที่นี่เนี่ยศูนย์การเรียนรู้ของสิทธินนท์ฟาร์มที่อยู่ที่สารคามกุดรังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาทำอย่างไร
ครับ
ค่ะ
เขาจัดเป็น วิสาหกิจมีสมาชิกอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะแถมเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ ใช
อ่
่
ด้วย ใครที่อยากเรียนรู้งานก็เข้ามาได้ที่ฟาร์มสิทธินนท์นะคะ
า ครับ
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรให้ด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมเนาะว่าวิธีการเลี้ยงด้วงสาคู
ครับ
เป็นยังไง
ทำยังไงค่ะ
ครับ
ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
โอเค
โควิดแรงมาก มีปัญหาเรื่องโควิดการเดินทางอะไรต่างๆคือเลี้ยงด้วงสาคูเนี่ย
อ้าว
เราไม่ต้องออกไปไหน
ครับ
เราอยู่ที่ฟาร์มอยู่ที่เรา
ครับ
เช้าดูแลแค่นั้นเอง
ครับ
วันหนึ่งไม่มากสามารถใช้เวลาเนี่ยช่วงว่างเนี่ยทำอย่างอื่นได้
ครับ
เช่นเราอาจจะเลี้ยงด้วงสาคูเนี่ยควบคู่ไปการเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดอะไรก็ตามเลี้ยงไปเลยนะฮะแต่ด้วงสาคูเนี่ยมันง่ายๆคือ
ครับ
มันเหมาะกับคนที่มีเวลาจำกัดหรือว่าที่แบบง่ายๆคือเป็นอาชีพสำหรับคนขี้เกียจอะผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ ครับ
นะที่อยู่ที่บ้านเรามีพ่อแม่อยู่บ้านเราอาจลงทุนให้พ่อแม่เราเลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ พ่อแม่สามารถที่จะ มีรายได้ตลอด
ครับ
รายได้ตรงนี้เนี่ยเราแบ่งการตลาดเป็นหนึ่งสามารถที่จะขายตามบ้านได้
ขาย
โล 2กิโลขายปลีกเนี่ยเราขายกิโลละ200ถึง250
ตามบ้านได้ อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นสามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้
ครับ ครับ
ถ้าเข้าบริษัทก็สามารถจะแบ่งเป็นอีกตลาดหนึ่งได้อีก
ครับ
อันนี้เป็นการที่ว่าเป็นการที่ยั่งยืนเลยตรงนั้นนะครับ
ใช่ ถ้าผมมองว่าถ้าเป็นตลาดเนาะไอ กับบริษัทเนาะ
ครับ
เราก็เลยจะได้ขายตลอดออเดอร์ยาวๆกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่ไปด้วยยาว
แบบนี้ลดความเสี่ยงให้กับเกษตรกรได้เยอะเลย
ๆใช่ใช่
อืม
เนาะครับ
ซึ่งตอนนี้ด้วงสาคูของเกษตรกรทางภาคอีสานเราเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า ไปรับซื้อชุดเลี้ยงเข้ามาแล้ว ทีนี้ เลี้ยงแล้วเนี่ยไปขายที่ไหน
ครับ
อืม
ไม่มีที่ขายใช่ไหมทีนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มนี้ไง
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีการแนะนำตลาดให้นะ ไปขายที่ตรงตลาดนี้ตลาดนี้
อืม
มันก็เป็นทางออกที่ดีทางหนึ่ง
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนี้เหมาะมากๆกับภาคอีสานเรานะครับ
บรรยากาศด้านในกัน ช่วงนี้ครับอาจารย์
ครับ
ที่เข้ามาดู
ครับตอนนี้สมาชิกก็พอดีนะฮะจะมารับชุดเลี้ยง ตอนนี้ก็มีการลง มาจังหวะพอดีที่จะมีการลงกำลังฟักพอดี
ครับ
นะครับ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการ
อันนี้คือขั้นตอนที่ว่าจะมีลงกำลังฟักนะครับ
เอาพ่อแม่พันธุ์ลง
อย่างเช่นอันนี้ ใช่ อันนี้ก็เป็นกำลังฟักที่เราใส่สาคูกับอาหารวัวลงไปแล้วนะฮะโดยใส่น้ำผสมข้าวลงไป
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นการที่ นำ มะพร้าวสับที่แช่น้ำลงไปแล้วนะฮะเรียกว่ามะพร้าวสับโปะหน้า นะครับเราจะโปะหน้าให้เป็นแบบนั้นนะฮะ พอโปะหน้าเต็มแล้ว เราก็จะนำพ่อแม่พันธุ์ใส่ไปนะฮะพ่อแม่พันธุ์5 คู่ หมายถึงว่าตัวผู้5
ครับ
ตัวตัวเมีย5 ตัวใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝา
อืม
เป็นเสร็จวิธีแค่นี้เองง่ายๆ
เสร็จแล้ว แล้ว
อืม
ไม่ยาก
อีกกี่วันครับก็จะเป็นตัว
อี
ช่วง
ก15 วันเราจะลงแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บพ่อแม่พันธุ์ออก
ครับ
เก็บพ่อแม่พันธุ์ออก แค่นั้นเองซึ่งพ่อแม่พันธุ์ที่เก็บออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปลงแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อทำได้หลายรอบ
ทำได้หลายรอบครับผม
อ๋อ
ทำได้กี่รอบครับ
โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะ3 รอบ
โอ้ พ่อแม่พันธุ์ชุดหนึ่ง
ใช่ ชุดหนึ่ง
เพาะได้3 รอบนะครับ
3 รอบ
โห
ทุก 15 วันใช่ไหม
ทุกๆ15 วัน
โอ้ก็ดีลดต้นทุนเรื่อง
ใช่ ลดต้นทุนนะฮะ
พ่อแม่พันธุ์ลงได้ครับ
เลี้ยงง่าย นะครับเพียงแต่เราควบคุมความชื้นที่อยู่ในกระมัง
ครับ
ให้ได้ความชื้นนะครับอย่าให้มัน น้ำเยอะ หรือว่าอย่าให้น้ำในกระมังแห้ง
ครับ ครับ
วิธีการทุกๆ3 วันเนี่ยเราจะเปิดดูเราดูว่าน้ำแห้งไหมถ้าแห้งก็เอาสเปรย์ฉีดสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
แค่นี้เอง
อ๋อ
ครับไม่ยาก นะฮะ ซึ่งนี่เป็นอาชีพที่เหมาะมาก
อ่า
กับ ทางเกษตรกรบ้านเรานะครับ
ครับ
ในยุคโควิดเนี่ยแน่นอนอันนี้ตอบโจทย์ได้เต็มที่เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวดูขอดูตัวพ่อแม่พันธุ์หน่อยนะ
พ่อแม่พันธุ์
เดี๋ยวจะพาไปชมพ่อแม่พันธุ์นะคะ
เยอะเลย
นี่
เยอะเลยเดี๋ยวปรับกล้องลงอีกก็ได้
<laughs>
อ๋อมันจะตัวแบบนี้
พ่อแม่พันธุ์ จะอยู่แบบนี้นี่คือพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เปิดมาอยู่เนี้ย
ครับ
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะคะที่เราจะนำไปเพาะ
อ่า ใช่ที่เราจะเลี้ยงในกระมังอันนี้จะเป็นตัวเมีย
อืม ตัวเมีย
เดี๋ยว
อ่า ลักษณะตัวเมีย
เมีย
แล้วเวลา
จากพ่อแม่พันธุ์ ที่
อันนี้เมื่อกี้เราอยู่ในขั้นตอนที่ว่าลงกระมังฟักแล้ว
เอาลงแล้วเมื่อกี้ ครับ
ทีนี้เรามาดูอีกระยะหนึ่งเป็นระยะที่ พร้อมที่จะจับ อันนี้คือระยะพร้อมที่จะจับนะครับอันนี้ก็อีกประมาณ10วันนะฮะ10วันเราก็จะคัดเราก็จะเก็บตัวหนอนที่เป็น
อืม อืม
ตัวเต็มวัยนี้ออกเพื่อจำหน่าย
ครับ
นะครับอันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราจะเข้าฝักเราก็เลี้ยงต่อไปทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป
ครับ
นะฮะอันนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นอีกก็ได้มีอีกครับ
เยอะเลย
อ่านี่
อันนี้ก็อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เราก็จะมีการจับ นะครับช่วงนี้อยู่ขั้นตอนที่จะเขาเรียกว่าขุนให้อาหาร
อืม ครับ
นะฮะอีก1สัปดาห์นึงเราจะเอาตัวแก่ๆพวกนี้ออกมาเพื่อทำการล้างท้อง
ครับ
นะฮะการล้างท้องคือ การ ให้กินสาคูเพียวๆเพื่อให้เขามีพลังงานมีอาหารเต็มที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วก็เตรียมการเพื่อจะจำหน่ายต่อไปครับ
อืม อันนี้ประมาณกี่วันครับอาจารย์
อันนี้ประมาณ35 วันแล้วครับ
อืมเตรียมจับ
ครับ เตรียมจับแล้วครับ
ประมาณ35 วันขึ้นไป
ครับ ครับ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 
ครับ
สายพันธุ์จากใต้อย่างเดียว
ครับ
สำหรับ
มีพ่อแม่พันธุ์จาก ส่งมาจากใต้โดยตรง
ครับเพื่อให้สมาชิก
อืม แล้วก็เอามาแยก ส่งให้สมาชิกต่อใช่ไหมครับ
ตัวเมีย
อ๋อ
เขาจะแยกมาให้เราเรียบร้อย
แยกมันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ตัวเมียตัวผู้ อันนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ มีอุปกรณ์ให้ สำหรับสมาชิกพร้อม ครบทุกอย่างครับ มาที่นี่จบเลยครับ
สาคู นะครับเป็นอาหารของด้วงสาคูซึ่งทางเราเนี่ยได้สั่งมาจากใต้นะครับ
ครับ อืม
ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่มันสำปะหลัง นะครับเนื่องจากว่ามันสำปะหลังเนี่ย ด้วยตัวเขาเองมันสำปะหลังเนี่ยเวลาใช้ทำอาหารแล้วในกลิ่นก็จะแรงมาก นะเป็นที่รบกวนแก่เพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้วงสาคูที่เลี้ยงด้วยมันสำปะหลังเนี่ยจะมีไขมันทรานเยอะมาก
อืม
นะฮะซึ่งไม่เหมาะกับการบริโภค
ครับ
นะฮะแล้วการเลี้ยงด้วยสาคูเนี่ยกลิ่นจะไม่มีนะฮะ
ครับ
แล้ว ด้วงที่เลี้ยงด้วยสาคูเนี่ยจะมีอะคานิทีนนะฮะอยู่ในตัวของเขาเอง
อืม
จะมีโอเมก้า3โอเมก้า9โอเมก้า6อยู่ในตัวด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับ ซึ่งเลี้ยงง่ายนะครับ
เราให้อาหารกันกี่รอบครับอาจารย์
ทั้งหมดเราจะให้คือให้อาหารทั้งหมด3รอบนะครับ ช่วงแรกที่เข้ากำลังฟักเนี่ย เราจะไม่ถือว่าเป็นการให้อาหารเป็นการเพาะฟักนะครับ
ครับ
การให้อาหารครั้งที่หนึ่งคือ ให้อาหารที่ครบรอบแล้ว15วันจะให้
15 วัน
นะฮะ15วันให้1ครั้ง
ครับ
แล้วก็อีกทุกๆ10วัน ทั้งหมดเราจะให้อาหาร3ครั้ง
ครับ
นะ3ครั้ง การให้ครั้งสุดท้ายคือการขุน
เราจะ
ก็
ครับ
คือการเขาเรียกว่าการล้าง
ล้างท้อง
ล้างท้อง
ท้อง การล้างท้อง เราจะใช้สาคูเพียวๆอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
นะครับ การล้างท้องนั่นครับ ครบวงจรเขาพอดีนะครับ
ถือว่าง่ายง่ายเนาะ
ง่ายง่าย
ง่ายง่าย
ไม่
ง่ายครับ
จริง
ยาก
อันนี้เป็นตัวด้วงนะครับ ซึ่งโตเต็มวัยแล้วอายุ
ๆครับ
60 วันนะครับเราจะนำมา
ครับ
ลวก
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการผึ่ง เพื่อที่จะรอเก็บในตู้ฟิตต่อไป
พึ่ง อ๋อ
เก็บตู้ฟิตเพื่อรอการจำหน่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง
ครับ
นี่นะ
นะครับ
ก็ขอกล้องไป อ่า
อันนี้คือฟิตเพื่อที่จะ
ใช่
นำไปจำหน่าย
อันนี้ตัวฟิตรอการจำหน่ายนะครับ
ครับ
เราฟิตที่อุณหภูมิ-15 ถึง-18 องศา
ครับ
นะครับ
เก็บได้นานไหมครับอาจารย์
ถ้า ลวกถูกวิธีนะครับ เก็บได้ถึง2 ปี
โอ
อ๋อ
2 ปีนะครับ
้ ครับ
เลี้ยงง่ายขายง่าย
เลี้ยงง่ายขายง่าย
อ่า
เราจะมีตลาดอยู่สองประเภทคือหนึ่งเป็นตลาดที่ว่าอยู่ประมาณบริเวณแถบบ้านเราเอง
ครับ ครับ
อีกตลาดนี่คือเป็นตลาดส่งไปที่บริษัทนะฮะ
ครับ
ซึ่งบริษัทเนี่ยที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยคือเราจะทำเป็นอาหาร เช่น ที่เราเคยทำแล้วคือเป็นน้ำพริกด้วง
อ่า
น้ำพริกด้วง แล้วก็เป็น กะหรี่ปั๊บไส้ด้วง
ครับ
ข้าวเกรียบด้วงเราทำมาแล้ว
ครับ
ด้วงดองซีอิ๊ว ด้วงดองซีอิ๊วเป็นยังไงบ้าง เราทำมาแล้ว
จะเหมือนปลาแซลมอนดองซีอิ๊วไหมเราต้องไปติดตาม
ครับ ครับ ทางบริษัทเขาส่งจำหน่ายที่ไหนครับอาจารย์
คือตอนนี้เราผลิตเป็น softgel
ชอบเจล
ใช้ด้วงเนี่ยไปสกัดเป็นน้ำมันด้วง
อ๋อ
ทำเป็นแคปซูล
<laughs> อ๋อ
เป็น softgel แคปซูล
ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็รอขั้นตอนของอย.
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางหมายเลขการจดทะเบียนการค้าเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราอาจจะทำเป็น OEM ให้ผลิตให้กับผู้ที่สนใจนะฮะ
อืม ครับ
ด้วงเนี่ยคือด้วงเนี่ยจะมี คุณประโยชน์ตั้งแต่ อาหาร
เออเนี่ยโปรตีน
ตั้งแต่ตัวเขาเลยล่ะมีโปรตีนแม้กระทั่งขี้ด้วงก็ขายได้
ครับ อ่า
ขี้ด้วงตากแห้งเนี่ยกิโลละ3 บาท
ครับ
หรือไม่ก็เอาไปใส่นาใส่ไร่ได้เป็นปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อย่างที่บ้านเนี่ยอย่างแม่ทำนาอยู่เนี่ย
ครับ
ก็สามารถเอาขี้ด้วงไปใส่นาได้เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี
ครับ
นะฮะ รังด้วงที่เป็นช่วงดักแด้ ก็ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาไปทำเป็นกระมังที่เป็นกระมังรีไซเคิลคล้ายๆกับ
อืมอืม
ไอ้ถ้วยชานอ้อย
ค่ะ
อย่างนั้นก็ได้ ได้หมดทุกอย่างก็ด้วงแม้กระทั่งตัวด้วงเองที่หมดอายุตายแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
อ่า
สามารถที่จะเอาไปทำอาหารสัตว์
ค่ะ
อาหารสุนัขอาหารแมวได้
อืม ไม่ได้ทิ้งสักอย่างเลย
อาหารไก่น่าจะดีอาหารไก่ <laughs> อาหารไก่ดีมากเลย
ไม่ทิ้งแล้วใช่อาหารไก่ก็ได้ ใช่อาหารไก่ดีมาก
ครับ
ค่ะ
โอ เคโอเคครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ต้องขอบคุณอาจารย์เนาะค่ะที่เพิ่นมาให้ความรู้เฮาในมื้อนี้ความรู้ในการเลี้ยงด้วงเนาะค่ะขั้นตอนต่างๆเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เชี่ยวการเกษตรนำเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับ โอเคครับ